เผ่าพันธุ์ทั้งหมดในเรื่อง Black Clover เผ่าแรกแน่นอนครับ เผ่ามนุษย์ มนุษย์ในเรื่อง Black Clover เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่โดดเด่นในโลกที่มีสิ่งมีชีวิตที่สุด รวมไปถึงครอบครองอาณาจักรและดินแดนหลักๆ ภายในเรื่อง และถึงแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วมนุษย์จะมีเวทมนต์ที่อ่อนแอกว่าเอลฟ์แต่ก็มีประชากรที่มากกว่า มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และลักษณะทางกายภาพที่หลากหลาย โดยที่จะมีส่วนสูงสีผิวและสีผมที่แตกต่างกัน ส่วนเวทมนต์ของมนุษย์ก็มีแนวโน้มที่ส่วนมากเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงในการใช้ เผ่าเอลฟ์เอลฟ์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์โบราณของผู้คนที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรที่ถูกทอดทิ้งของอาณาจักรโคเวอร์ เผ่าเอลฟ์เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ แต่ก็มีจุดสังเกตคือมีหูแหลมผิวขาวซีด ผมสีขาว และยังมีพลังเวทที่มหาศาลมากครับ จนเหล่าเอลฟ์เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกรักโดยมานาเลยทีเดียว เผ่าคนแคระเผ่านี้คือจะมีข้อมูลที่น้อยมากๆครับ รู้แค่ว่าเผ่าเนี้ยจะมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับมนุษย์มาก แต่ก็มีรูปร่างที่เตี้ย และพวกเขาเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องทักษะด้านเวทมนต์ที่พิเศษ หรือบ